เอ็นดูสามยอดกุมารคิริน ไนร่า เอเดนขายของหาเงินเองที่ตลาดคนแห่ชมกายฮารุ สามยอดกุมารผันตัวเป็นพ่อค้าแม่ค้าตัวจิ๋ว ฮารุ สุประกอบได้พาสามยอดกุมารน้องคิรินน้องไนร่า และน้องเอเดนไปขายขนมหาเงินเองที่ตลาด เด็กๆตื่นเต้นกับการขายของและนับเงินอย่างขมักเขม้น ฮารุเผยความภูมิใจในลูกๆที่สามารถขายขนมได้กำไร มุมมองของชาวเน็ต การที่เด็กๆได้รับอนุญาตให้ขายของเองถือเป็นการปลูกฝังความรับผิดชอบ และการรู้จักทำงานตั้งแต่เด็ก ซึ่งอาจเป็นการเตรียมความพร้อมให้กับพวกเขาในอนาคต มุมมองของชาวเน็ต บางคนอาจมองว่านี่เป็นการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับครอบครัวของกายและฮารุเพื่อสร้างฐานแฟนคลับและกระแสความนิยม คนแห่ชื่นชมกายฮารุเลี้ยงลูกแบบนี้ ชาวเน็ตต่างชื่นชมวิธีการเลี้ยงลูกของกายและฮารุที่สอน ให้ลูกๆรู้จักทำงานหาเงินเองตั้งแต่เด็ก แม้จะเป็นลูกดาราและบ้านมีกินมีใช้แต่ก็ยังสอนให้ลูกๆรู้จักทำงานหาเงินเอง มุมมองของชาวเน็ต การที่ครอบครัวนี้เลี้ยงลูกแบบนี้อาจเป็นการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับครอบครัวเพื่อสร้างฐานแฟนคลับและกระแสความนิยม มุมมองของชาวเน็ต บางคนอาจมองว่านี่เป็นการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับครอบครัวของกายและฮารุเพื่อสร้างฐานแฟนคลับและกระแสความนิยม กำไรจากการขายของ สามยอดกุมารขายขนมได้กำไร สี่ร้อย บาท ฮารุเผยว่าแม่เข้าเนื้อไม่กำไรเงินแต่โคตรกำไรซื้อวิชาชีวิตให้พวกหนู มุมมองของชาวเน็ต การที่เด็กๆได้รับอนุญาตให้ขายของเองถือเป็นการปลูกฝังความรับผิดชอบ และการรู้จักทำงานตั้งแต่เด็ก ซึ่งอาจเป็นการเตรียมความพร้อมให้กับพวกเขาในอนาคต มุมมองของชาวเน็ต บางคนอาจมองว่านี่เป็นการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับครอบครัวของกายและฮารุเพื่อสร้างฐานแฟนคลับและกระแสความนิยม